พาส่องยุนอาจุนโฮอวดเคมีที่ยอดเยี่ยมในเบื้องหลัง King the Land ความรักระหว่างกูวอน อีจุนโฮ และชอนซารัง ยุนอา ใน King the Land กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก เบื้องหลังการโต้ตอบกันของอีจุนโฮและยุนอาในกองถ่ายกำลังดึงดูดความสนใจแฟนๆ พวกเขาเล่นเกมด้วยกันอย่างสนุกสนานระหว่างพักการถ่ายทำ ในเกมหนึ่งอีจุนโฮชนะด้วยการสะท้อนอย่างรวดเร็วของเขาทำให้ยุนอาประหลาดใจ การโต้ตอบอย่างรวดเร็วเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่านักแสดงทั้งสองสนิทสนมกันมากแค่ไหน ในระหว่างการถ่ายทำคลิปวิดีโอที่เผยแพร่มักจับภาพพวกเขายิ้มและยืนอยู่ด้วยกันโดยมีความสัมพันธ์ที่ แน่นแฟ้นทำเอาชาวเน็ตจับผิดว่าหรือนี่คือบ่อเกิดข่าวลือรักนอกจอของทั้งคู่ King the Land นำแสดงโดยอีจุนโฮและยุนอา ออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทาง JTBC และ Netflix